ปัญญาพระองค์ตรัสไว้สองนัยยะนัยยะหนึ่ง คือการละนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้ามีอะไร กามฉันทะพยาบาท ถีนมิทะอุทธัจจกุจจะวิจิกิจฉา กามฉันทะคืออะไรความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส พยาบาท การไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ถีนมิทะ จิตที่ ซึ่งซึมมึนชาหดหู่ ความง่วงเหงาหานอน อุทธัจจกุกุจจะความฟุ้งซ่าน วิจิกิจฉาความสงสัยลังเล ห้าตัวนี้ พระองค์เรียกว่าเป็นเครื่องคลุมเครื่องกั้น เรียกว่าเป็นอกุศลาสี อกุศลที่แท้จริง ต้องรีบละ